My weakness comes and goes.
วันนี้มีของดีมาแนะนำ กาแฟมงเอ็นเจคอฟฟี่กาแฟที่ช่วยบำรุงและแก้ไขปัญหาสำหรับคุณผู้ชาย ไม่ว่าจะนกเขาไม่ขันหรือมีขนาดที่เล็กเกินไป กาแฟตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ สนใจกาแฟหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม เพียงทักแชทเฟซ@9มาได้เลยครับผม โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม AQ เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ADMINKAO ก็จะมา รีวิวนะครับของที่อยู่ในหีบสมบัติ โจรสลัดนั่นเองนะ ซึ่งหีบสมบัตินี้นะครับก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน shop เลยนะเดี๋ยวดูกันว่า shop มีอะไรบ้างนะครับ เนี่ย shop ก็มีของที่ โอ้โหเยอะเยอะเยอะมากจริงๆนะ เดี๋ยวนี่คือทั้งหมดนี้นะ เดี๋ยวเราดูชุดกันนะครับ นี่ให้เปลี่ยนของผู้ชายจะเป็นอย่างนี้นะ คือของเนี่ยจากที่แอดเก้าดูคร่าวๆนะครับ รู้สึกว่า มันมีเยอะจริงๆนะสำหรับแพ็คนี้นะครับ ซึ่งแอดเก้ารู้สึกว่ามันคุ้มแหละ มันคุ้มมากเลยนะ คุ้มซิ่งกว่าคุ้มซะอีกนะ ในราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เรื่องกล่องนะ นี่ เนี่ยสามารถแต่งเป็นคอสเพย์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะแต่งเป็น สายโจรสลัดก็ได้นะ มีโจรสลัดหลายชุดหลายแบบนะครับ หลายรูปหลายลายนะครับผม เนี่ย มีของ Chaos ก็มีนะครับ โอ้โห เท่ เท่เกิน นะ เนี่ยดูจาก เนี่ยโอ้โห นี่แบบ เป็นแซนซีก็มีนะครับผม โอ้โห คือจะมีทุกแบบเลยมั้ยเนี่ยเซเว่นซีนะ เนี่ย อันเนี้ยมันคล้ายๆกับอันที่เป็นสีแดงเนาะ แต่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็เท่ไปอีกแบบนะครับสำหรับใครที่ชอบสายน้ำเงินนะ นี่เก้าชอบอันนี้ก็ชอบสกายการ์ดนะครับ Commander นะครับ แล้วก็มีตัวของNaval Commander ด้วยสกายการ์ด Naval ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูสิ เท่เลยฮะบอกเลยว่าเท่นะฮะ กับตันโอ้โห คือแต่ละชุดเนี่ยก็ราคา 1,100 AC แล้วนะครับผม แต่ละชุดก็ 1,100 AC ซึ่ง เนี่ยดูซิมีหลายอย่างเลยนะครับ เอาว่าดูประมาณนี้กันคร่าวๆ เนาะ สวย อันนี้เป็นแบงค์นะครับ มีแบงค์ด้วยนะ แบงค์ก็คือ 2,000 AC นะ เนี่ย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ก็ มีแบบ ทางเกมนะครับ ก็ได้ทำเป็น เซตเป็นกล่องคอลเลกชันนะครับ 10,000 AC นะ ถ้าใครที่อยากได้ shop อันนั้นนะครับ ก็คือกด ซื้อ 10,000 AC ได้เลยนะครับ กดซื้อปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ กล่องตัวอันนี้มานะครับTalk Like Pirate 2021 นะ ซึ่งในกล่องนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า 10,000 AC เนี่ยได้มาคุ้มหรือเปล่านะ ก็คือได้เนี่ยดูครับ ดาบ โอ้โห อาวุธ แต่ละชิ้น ถามว่าอาวุธพวกนี้มันแรงไหมครับ แอดมันเหวี่ยงไหมมัน อย่างง้นอย่างนี้ไหมแอดส่วนตัวแอดก้าวมองว่าอาวุธพวกนี้นะครับ มันก็ ไม่ได้บวก damage อะไรก็จริงนะครับ แต่มันสามารถใส่ให้เราดูเท่ๆนะครับ ตามสไตล์ที่เราต้องการได้นะ เพราะว่าอาวุธที่ถ้าอยากจะเป็นสาย damage สาย โหดๆตีแรงๆอย่างเงี้ย ก็ เล่นสายพวกดาบ Doom นะครับ ดาบ เนี่ยดาบ 50% แต่ว่า มันก็ขาดความเท่ใช่ไหมล่ะสำหรับใครที่อยากแต่งเป็นสายความเท่นะครับ แต่งแบบให้มันดู สวยดูเท่นะครับ ก็แต่งพวกนี้ก็ได้นะครับแอดเก้าก็แต่งอยู่เหมือนกันนะแอดเก้าก็ไม่ได้จะแต่ง ดาบ Doom ตลอดเนาะแต่ว่าแค่ดาบทองขาวดำที่แอดเก้ามีนะ มันก็สวยอยู่แล้วเนาะ เนี่ย คือเรากล่อง 10,000 นั้นน่ะ มันก็มีครบนะเนี่ยใน shop นะครับ มีครบทุกอย่างเลยนะครับใน shop ของมันนะ ดูชุดสิ โอ้โห เท่เกิน คือมันจะได้ของมาทั้งหมดนี้เลยนะ ทั้งหมดใน shop รวมถึงบางอย่างที่ไม่มีใน shop ก็อาจจะได้มาด้วยนะครับ อาจจะแบบว่ามีของบางอย่างที่ มีเฉพาะ 10,000 AC เท่านั้นถึงจะได้นะครับผม ถ้าใครไม่ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ลงแบบกล่องทั่วไปนะ มันลงให้เฉพาะกล่อง 10,000 AC นะครับ โหดูอย่างเงี้ยเท่ ใส่ดู โอ้โห ดูเป็นแบบ เรียก bad boy นะ bad boy นี่ แต่เป็นโจรสลัดนะครับฟึบเข้าไป ส่วนตัวก็มองว่าก็เท่นะครับ เท่แล้วก็ คุ้มเหมาะสมกับราคานะครับอันนี้คือ ปิดตาข้างเดียวเนาะ เนี่ยแต่เทสเก้าดูว่าโอ้โหคุ้มเลยนะสำหรับเซต 10,000เนี่ยโอ้โหนี่ยังไม่หมดเลยนะเก้าเปิดมาเนี่ยเลื่อนมาตั้งเยอะเนี่ย โอ้โห โหนี่คือส่วนหลังเนาะโหปืน อะไรจะขนาดนั้นน่ะ ปืนจะมีทุกทิศทุกทางไม่ได้นะครับ แต่งเป็นเทพด้วยนะ น่าสนใจเนาะแอดเก้าชอบแต่งเป็นแบบสายเทพอยู่แล้วเนาะ นี่เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังได้กล่องอีกนะนี่เห็นไหมกล่องเนี่ยกล่องของ Chaos นะครับกล่องอันนี้อีกนะไอตัวสลัดอันนี้ด้วยนะแล้วก็ได้ quest นะครับได้ quest นี้แล้วก็ได้ตัวนกอันนี้ แล้วก็นกอันนี้มานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ากล่อง ไออันนี้นะครับกับกล่องอันนี้นะครับมีอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยอ๋ออันนี้เป็นแบงค์นะอันนี้เป็นแบงค์ ถ้ากล่องก็มีแค่อันนี้เพิ่มขึ้นมาเนาะอันนี้คือแค่แบงค์โอเคอันนี้คือแบงค์นะอันนี้คือ quest มี quest ให้ทำเป็น achievement นะครับเราจะได้ตรานะครับได้ตราอย่างเงี้ยเดี๋ยวเปิดให้ดู นะ เนี่ยได้เป็นตาตรง achievement ตรงนี้ นี่เราจะได้ตราตรงไหนเนาะ อันนี้ครับเป็นในนี้เลยเนี่ย Prime Pirate แล้วก็ Chaos Pirate เนาะ ซึ่งสองอันนี้นะครับก็จะได้มาจาก quest นะครับเดี๋ยวก้าวให้ทำเดี๋ยวก้าวสอนทำ quest ที่จะปลดล็อกตาด้วยนะ โอเคตอนนี้เราก็มาเอา ของมาเลยเนาะ นี้ของเรามีมาดูนี่ก่อน หีบสมบัติสำหรับ Chaos Pirate นะครับ มีนี่เลยนะนี่อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในกับพวก Chaos นะครับก็จะอยู่ในนี้นะครับ พอบางคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยพี่ทำไมตรงกล่องแรกมันไม่เห็นมีไม่มีครบเลย เนี่ยก็มันก็จะอยู่ในกล่องอันนี้นั่นเองนะอยู่ในกล่องของ Chaos นะ นี่ โอ้โห จะเยอะไปไหนคือ เห็นเขาว่ากันมาเห็นเขาว่ากันว่านะว่าหีบสมบัติอันนี้นะจะมีของทั้งหมด40ชิ้นเลย ซึ่งจะเยอะมากๆนะครับซึ่ง ทางเกมเนี่ยจะอัปเดตมา shop นี้เพิ่มด้วยนะครับในสัปดาห์หน้านะครับผม ซึ่ง ใครที่ซื้ออันนี้ปุ๊บโอ้พี่มันเยอะมากนะมันยังไม่หมดแค่นี้นะครับมันยังมีสัปดาห์หน้ามันจะเอาลงเพิ่มมาอีกนะ ดูสิคุ้มซิ่งกว่าคุ้มนะเจ้าว่า ก็แนะนำเลยนะครับใครที่มี AC เหลือนะครับ หรือว่าอยากจะสะสมอยากจะเก็บตา achievement นะครับก็มาเก็บได้นะครับอาจารย์แนะนำเลยนะหีบนี้คุ้มซิ่งกว่าคุ้มนะ เพราะมันมีของเยอะจริงๆเนาะ ดูสิโหโคตรเยอะนี่คือ Sword Haven นะ Naval Commander นี่คือมันจะเป็นแบบ Naval Commander ทั้ง13 Chaos เลยปะเนี่ย เนาะเพราะมันมีหลายเมืองเนี่ย Sandsea Sword Haven เนี่ย Ruby Yokai Mobius อันนี้ก็ฮอคริสโอ้โหเยอะเกินนี่ก็ทอลิก โอ้เยอะเนาะอันนี้ก็เป็น มันจะเป็นเขาเรียกวุบหมาป่านะหมาป่า สิส่วนหัว นี่ก็สิงโตของ Chaos Fang นะครับ อันนี้โคโนกัปตัน โอ้โหเยอะเยอะ ใครซื้อไปนี่คือแบบบอกเลยว่าคุ้ม เก้ามองก็ยังอยากได้แหละติดเทส9ไม่มี AC เท่านั้นแหละ โอ้โห เท่เกินเนี่ยดิ หมาป่าโจรสลัด คือของแค่นี้ก็เยอะแล้วเนี่ยโอ้ยก็ดูแล้วก็ยัง อยากได้นะเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะ เนี่ยแต่ละอันนี่คือ seasonal item นะก็คือ seasonal เนี่ยคืออาจจะมาขายทุกปีนะครับทุกปีเนาะตามอีเวนต์ของมันนะ เนี่ย seasonal เท่านั้นเลยนะก็คือไอ shop ตัวเนี้ย อาจจะมาขายตลอดนะครับอาจจะมีให้ทุกปีนะเพราะเป็น seasonal เนาะ เนี่ยอันไหนเดียวเนี่ยลองดูทุบโอ้โหแม่ง นี่มัน โคลนนิ่งมาเลยนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวแอดก็ลองแต่งดูแต่งเป็นหมาป่าเนาะหมาป่าเนาะ อ่ะแต่งเป็นหมาป่าโอ้โห นี่มันใช่เลย นี่มัน ข้าแกคือคนคนเดียวกันชัดๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวทำไมปีกมัน อ๋อนี่มันเป็นธงเหรอ อันนี้ตอนหลังน่าจะเป็นธงนะไม่มีปีกมาให้เหมือน โอเคน่าจะเป็นธงโอเคเอาธงมาก็ได้เอาธงมา ปีกอ๋อปีกก็มีแต่ปีกมันเล็กหน่อย มันเล็กไปนิดนึงเนาะโอเคไม่เป็นไร ลองดูดาบสิโอ้โห ดาบนี่มีไหมเนี่ยแครอทแฟงไม่ใช่ ไหนบุ๊บบุ๊บบุ๊บอยู่ไหนเนี่ย หรือมันไม่มีวะ แครอทดากอนดากอนแครอทแฟง อ๋อนี่เจอละเจอละอันไหนวะอันนี้ ใช่หรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่มั้ยเนี่ย เอ้กล้าหา ของเยอะของเยอะไอ้กล้าหาไม่เจอ ที่ดูมาคร่าวๆก็เอาไปประมาณนี้กัน แล้วก็ขี้เกียจหาต่อแล้วเนี่ย เจ้าเหมือนเมื่อกี้เห็น หน้าหมาป่าช่างมันช่างมัน อ่ะประมาณนี้โอ้โห บอกเลยว่าเท่ระเบิดระเบ้อนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับตัว shop นะโอ้โหถ่ายแค่ shop นี่คือ10กว่านาทีเลยนะจะเยอะไปไหน โอเคเดี๋ยวมาดู quest กันดีกว่านะว่าทำ quest เอาตรานะเอาทำ quest ยังไงนะ เราเริ่มจากเอา quest ตัว Pirate ก่อนนะ Pirate เราก็ต้องใส่ตัวนี้นะครับรับ quest เข้ามานะครับ นี่คือก้าทำไปแล้วเนาะ สถานที่ที่เราต้องไปตีนะครับก็คือไปที่ World Map นะครับแล้วก็ไปที่ ตัวนี้นะครับโลโลเซียนะครับหรือว่าจอยไปที่ Pirate นะ Pirates นะเติม S ด้วย <laughs> สิ่งที่เราต้องตีนะครับก็คือต้องตีตัว monster ข้างบนนะนี่ เนี่ยคือตีพวกเนี้ยนะครับ จริงๆมันก็ได้แล้วแหละไอ้ก้าวแค่ ตีให้ดูเฉยๆเนาะไอ้ก้าวตีไปแล้วนะ โอเคแล้วก็ส่ง quest นะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะปลดล็อกตรา achievement มาแล้วสำหรับในตัวของ Pirate นะต่อไปเป็นตัวของ Chaos นะ Chaos เนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัว ไหนเนี่ยตัวกบอ่ะ ตัวนี้ สำหรับ Chaos เนี่ยเวลา จอยเนี่ยมันจะบอกไว้ใน quest อยู่แล้วนะครับแล้วก็เพียงแค่ accept แล้วก็ จอยเข้าไปนะครับ slash นะครับ join นะครับ la Laguna Beach นะ Laguna Beach โอเคป่ะ โอ้โหนี่มันดาขัดเลยนี่หว่าพ่อเรา <laughs> อันนี้น่าจะตี Chaos เหรอ Chaos อันนี้ใช่นะ อ๋อนี่ตัวนี้ ตีตัวเส้นเนี่ยตัวเชือกไอตัวเนี่ยตัวเนี้ย เพราะชื่อนะชื่อตรงกันนะ Chaos Cape เนี่ย Chaos Cape ตีเข้าไปนะครับ โอเคเพียงเท่านี้ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น quest แล้ว เราก็ส่งไปส่ง quest กันได้เลยนะ ที่สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ โอเคเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ตราทั้งสองตราของ 10,000 กล่อง 10,000 มาแล้วนะครับ ง่ายๆเนาะก็คือกล่องก็จะมีประมาณนี้แหละ ใครชอบก็ไปเก็บหากันได้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้เนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ก้าวด้วยนะครับผมใครอยากให้ก้าวทำเกมอะไรเพิ่มเติมนะครับหรืออยากให้พี่อยากลองให้พี่ลองไปทำเกมนู่นเกมนี้เกมนั้น ก็คอมเมนต์มาได้นะครับใครชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ก้าวด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวก็บอกยังว่าเดี๋ยวมันจะมี shop เพิ่มมันอีกน่าจะมีแหละ ก็คือรอสัปดาห์หน้า โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ